สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้มาอัปเดตนะคะสองคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่นคูโบต้านะคะ คันนี้รุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ จากราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้มาจัดโปรนะคะ เหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ราคาจัดโปรนะคะ จากราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เหลือราคาเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองคันนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่นะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมทั้งคันค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจอยากสอบถามนะคะ ก็โทรติดต่อโทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ